1TODEV
Channel.
สวัสดีครับ1TODEV วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพา FC นะครับ FC ดีกว่าเนาะผมขอเรียก FC ใน YouTube ดีกว่าเนาะเดี๋ยวพาไป onsite งานนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวไปกินกาแฟหน้าบ้านก่อนนะครับ ไปเลยครับไป อันนี้คือเราจะฉุกเฉินนะครับ วันนี้ แบบสูงเลยนะเขาไม่ให้ตังค์เลยนี่ <laughs> ให้ตังค์เราใช้แบบฉุกเฉิน
ไม่มีสปอนเซอร์
ถ้าสปอนเซอร์เขาก็ได้นะครับ แบบนี้ฉุกเฉินนะครับ ตอนนี้เครื่องพัง เครื่องนี้พังนะครับ <laughs> กินจนพังนะครับ เดี๋ยวเอากระเป๋าเข้ารถก่อน ขาตั้งกล้อง ก็พัง <laughs> เอาลืมกุญแจรถอีก ใช้มือแทนขาตั้งกล้องพัง เอากุญแจรถอยู่ไหน อยู่ในห้องนะ น่าจะอยู่ตรง โอเคได้กุญแจแล้วนะครับ ไปกันต่อ โอ้ เอาวันนี้บาสเอา ซีวิกมาเหรอ เอามาขนปลาเหรอ น้องผมเองชอบปลา เอาซีวิกมาขนปลา อ๋อ เดี๋ยวพาไปชมซีวิกน้องผมครับ แพงกว่ารถผมอีกนะ <laughs> เนี่ยครับ นี่นะ น้ำเยอะไหม
เยอะมาก
รอนิดนึงอ่ะหม้ออัดแรงดันนะ นั่งรอนั่งรอ เอ้าเดือดแล้วนี่
ได้พอดีเลยพี่ เบ่งละ
นี่ครับ เครื่องดริปเสียก็ต้องมาชงแบบ <laughs> นี่เม็ดกาแฟก็ยังเหลืออยู่
แบบบ้าน
น่าจะเสียแล้วแหละเม็ดกาแฟเดี๋ยวเอาแบบ สำเร็จรูปเอานะครับ นี่เชฟชง
ๆไป
นี่ ได้ โหน้ำ <laughs> โหมเอาซ่อมมาเลยเหรอ
เยอะไปหรือเปล่าเลย
ช้อนชงกาแฟอยู่แถวนี้ก็มีนะ
ผมไม่เห็น
มีครับความเถื่อนเนาะ <laughs> ช้อนนะครับ เรามี นัด 10 โมงนะครับ อากาศมันร้อนนะครับ เลยพา น้องกินกาแฟก่อน
โอ้ย
นี่ เชฟ นะครับ ต้องรอเชฟเก็บของก่อน ลองชิม ลองชิมดู ชิมโอ้โหใส่ส้อมเลยนะครับ
เหมือนทำไข่เจียวนะเนี่ย
เหมือนทำอะไรนะ
ไข่เจียว
ไข่เจียว
ตีให้แตก
ตี ใช้ส้อมตีให้แตกเลย
ร้อนร้อนร้อน
ลองชิมดู
หอมเลยเนี่ย
หอมอยู่นะ หอมหอมสำเร็จรูปมันอร่อยแล้วนะ สปอนเซอร์อยากเข้าก็ได้นะครับเข้าได้นะผมกินทุกวันเลย <laughs> กินทุกวันนะครับ
ร้อน
โอ้โหแดดร้อนนะครับแดดวันนี้ แต่ว่าเรามานั่งตรงนี้เพราะว่ามันอุ่น
วิตามินซี
อากาศมันอุ่น เรากินกาแฟเสร็จเดี๋ยวเราไป ทำงานนะครับไป onsite กันต่อเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะครับจะถ่ายได้เท่าที่ถ่ายได้นะครับไปกันเลย ชวบถึงแล้วนะครับเดี๋ยว เราไปประชุมกันเลยครับ 10 โมงแล้วนะครับ นี่นะครับห้องประชุม ทิ้งมาถึงแล้วใช่ไหม นี่นะครับห้องประชุมเดี๋ยวผมขออนุญาต ถ่ายเก็บบรรยากาศนะครับ พูดได้ไม่เยอะนะครับ ทำงานที่เราจะคุยวันนี้ก็เป็นเรื่อง report นะ เรื่อง report อีกเยอะแยะเลยนะครับเป็นระบบ มีสายโปรเจคเตอร์ นี่ โปรเจคเตอร์แล้วนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผม ขออนุญาตประชุมก่อนนะครับ นี่ครับมากับน้อง <laughs> ไปลุย งงจริง <laughs> งงตรงที่ว่าเราไปเปรียบเทียบกับฟอร์มอื่นด้วยมั้งครับ ฟอร์มที่แบบ
ใช่ครับเราทำในโปรแกรมเรา
เสร็จแล้วครับก็ตอนนี้ก็กำลังกลับนะครับไม่ได้ถ่ายเพราะว่าไอ้กล้องเนี้ยแบตหมด เลยแบตหมด เลยยังไม่ได้ถ่ายตอนปิดนะครับยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวครับบ๊ายบายขอปิดกล้องแบบนี้นะครับไปแบบเท่ๆ